สวัสดีค่ะ Noyna จาก Channel Noyna Diary ค่ะ วันนี้จะมาบอกต่อผลิตภัณฑ์นะคะ ที่หนาได้ทดลองใช้ครบ เจ็ด วันแล้วนะคะ แล้วหนาเนี่ยรู้สึกว่าชอบมากประทับใจเลยนะคะ เขาเป็นตัวช่วยปลุกผิวให้ผิววัย สี่สิบ บวกอย่างเราเนี่ยนะคะ ผิวเปล่งปลั่งขึ้นนะคะ สดใสฉ่ำฟูขึ้นนะคะ แล้วก็ให้ผิวดูอ่อนเยาว์แบบเร่งด่วนได้ใน เจ็ด วันนะคะนี่เลยค่ะ Skinsista Anti-Aging Ampoule นะคะ Ampoule แล้วก็ Booster นะคะ ซึ่งทางแบรนด์ Skinsista นะคะ เขาได้ส่งผลิตภัณฑ์มาให้หนาได้ทดลองใช้นะคะ แล้วก็ทางแบรนด์เนี่ยบอกเราว่าให้รีวิวตามความรู้สึกจริงของเราได้เลยนะคะ ซึ่งหนาก็จะบอกผลลัพธ์ความรู้สึกจริงๆที่หนาได้ทดลองใช้ครบ เจ็ด วันแล้วนะคะ แบบไม่อวยกันเลยนะคะซึ่งในไลน์นี้นะคะ เขาออกมาเป็น สอง ตัวนี้นะคะ ก็คือ Skinsista Reset Anti-Aging Ampoule นะคะ แล้วก็ Skinsista Reset Anti-Aging Booster นะคะ เขาออกมา สอง ตัวนี้ในราคาหลักร้อย ซึ่งหนาคิดว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะ ราคาน่ารักมากๆเลยค่ะ เรามาดูในส่วนของแอมพูกันก่อนนะคะ แอมพูหนึ่งกล่องนี้นะคะ เขาจะมีทั้งหมดเจ็ดแอมพูนะคะ ไว้สำหรับใช้ได้ เจ็ด วันนะคะ ซึ่งแอมพูหลอดเล็กๆแบบนี้นะคะ เขามีสารสกัดเข้มข้นจัดเต็มมากๆเลยนะคะ เพื่อที่จะเน้นความสดใหม่ไว้สำหรับเปิดใช้ได้แบบวันต่อวันนะคะ เพื่อที่จะเน้นความสดใหม่ของผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็หลอดเล็กๆแบบนี้นะคะ เขามีสารสกัดเข้มข้นจัดเต็มแบบบำรุงล้ำลึกเลยนะคะ แล้วก็จะให้ประสิทธิภาพในการบำรุงผิวได้มากกว่านะคะหลอดเล็กๆแบบนี้นะคะ เราสามารถแบ่งใช้ได้สองครั้งนะคะสำหรับหนาเนี่ยหนาก็จะแบ่งใช้ตอนเช้าครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ตอนเย็นอีกครึ่งหนึ่งก็จะครบหนึ่งหลอดพอดีนะคะ แนะนำให้ใช้ หนึ่งถึงสอง ชุดต่อเดือนนะคะ เพื่อที่จะให้ประสิทธิภาพในการบำรุงผิวนะคะ ลดเลือนริ้วรอย แล้วก็ผิวเรียบตึงกระชับมากขึ้นนะคะ วิธีการใช้แอมพูนี่ก็ไม่ยุ่งยากนะคะเริ่มจากเราก็เคาะๆด้านบนขวดนะคะ ให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาลงไปที่ด้านล่างขวดให้หมดก่อนนะคะ แล้วก็ทางแบรนด์เขายังมีฝาครอบพลาสติกมาให้ด้วย เพื่อสะดวกต่อการใช้งาน หลังจากที่เราครอบฝาพลาสติกแล้วเนี่ยเราก็หักที่ขวดผลิตภัณฑ์ออกได้เลย ขวดผลิตภัณฑ์ก็ไม่ได้เป็นแก้วนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะอันตรายอะไรนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นขวดแก้วนะคะ หลังจากที่เราหักฝาขวดออกไปแล้วเนี่ย เราก็เทผลิตภัณฑ์ออกมาใช้ครึ่งหนึ่ง เสร็จแล้วก็กลับฝาขวดปิดขวดให้สนิทเพื่อเก็บไว้ใช้ในครั้งถัดไปได้เลยค่ะ ในส่วนของ booster นี่นะคะ เขาก็จะเป็นเนื้อเจลใสๆเลยนะคะ แล้วก็เขาจะมีเม็ด bead วิตามิน อี นะคะ เป็นเม็ด bead สีทองเล็กๆนะคะ ผสมอยู่ในเนื้อเจลเลยนะคะ แล้วก็ตัว booster นี่นะคะ เขาจะมีสารสกัดเข้มข้นกว่าเซรั่มทั่วไปถึง ห้า เท่าเลยนะคะ วิธีใช้ booster นะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ วิธีใช้ booster นะคะ ก็ให้กดปั๊มผลิตภัณฑ์ขึ้นมา แล้วก็หยดลงบนผิวทาให้ทั่วหน้าได้เลยค่ะ ซึ่งทั้งแอมพูและ booster นี้นะคะ ถ้าใช้คู่กันนะคะ เขาก็จะช่วยส่งเสริมประสิทธิภาพให้การบำรุงผิวดียิ่งขึ้นมากไปอีกนะคะ ทั้งแอมพูและ booster นี่นะคะ เขามีสารสกัด สาม ตัวที่โดดเด่นนะคะ ตัวแรกนะคะ เขาจะเป็นสารสกัดที่ได้จากมหาสมุทรอาร์กติกนะคะ ภายใต้แสงออโรรา ซึ่งเขาวิจัยมาแล้วว่าตัวนี้นะคะ จะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้กับผิวนะคะ แล้วก็เสริมสร้างการสร้างอิลาสติน เสริมสร้างการสร้างไฮยาลูรอนให้กับผิวนะคะ ซึ่งจะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวเรียบตึงกระชับมากขึ้นนะคะ ตัวที่สองนะคะ ก็จะเป็นเพปไทด์ชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาวิเคราะห์แล้วว่าช่วยลดการยึดตัวของกล้ามเนื้อนะคะ ทำให้ผิวเนี่ยเรียบตึงกระชับมากขึ้นนะคะ แล้วก็ทั้งยังปกป้องผิวจากริ้วรอยใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นการทำงานคล้ายๆกับโบท็อกซ์ชนิดหนึ่ง แต่ว่ามีความปลอดภัยมากกว่านะคะ ต่อไปตัวที่สามนะคะ ก็คือ Bifita Ferment Lysate นะคะ เป็นสารสกัดที่ช่วยบำรุงซ่อมแซมผิวแบบล้ำลึกลึกถึงระดับโมเลกุลเลยนะคะ ซึ่งในลายนี้นะคะ เขาใช้เทคโนโลยีขั้นสูงด้วยนะคะ The Cosmetic Drone เป็นการนำพาสารสกัดในรูปแบบนาโนนะคะ บำรุงผิวแบบล้ำลึกแล้วก็ตรงจุดนะคะ ซึ่งจะให้ประสิทธิภาพในการบำรุงผิวได้มากกว่านะคะ ซึ่งตอบโจทย์ผิววัย สี่สิบ บวกอย่างเรามากๆเลยนะคะ เรามาดูที่เนื้อสัมผัสของทั้งสองตัวนี้กันบ้างนะคะ ในส่วนของแอมพูนะคะ เนื้อสัมผัสของแอมพูนะคะ จะเป็นน้ำใสๆ ไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะคะ แล้วก็เนื้อค่อนข้างจะเหลวบางเบามาก ทาแล้วซึมเข้าผิวได้ดีมากเลย ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ หนาเนี่ยชอบมากเลย แล้วก็เนื้อสัมผัสของ booster นะคะ เขาจะเป็นเนื้อเจลใสๆ ไม่มีสีไม่มีกลิ่น มีเม็ด bead สีทองผสมอยู่ในเนื้อเจล เวลาที่เราทาลงบนผิวแล้วเนี่ย เม็ด bead ก็จะแตกตัวผสมกับเนื้อเจลนะคะ เนื้อสัมผัสของ booster เนี่ยจะมีความข้นหนืดมากกว่าแอมพูนิดนึง แต่พอทาไปแล้วเนี่ยก็ซึมเข้ากับผิวได้ดีมากเลย ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ อย่างหนาเนี่ยนะคะเป็นคนที่ผิวมันนะคะ ก็ยังสามารถทาทั้งสองตัวนี้ในตอนเช้าก่อนที่จะลงเมคอัพได้เลยค่ะ ผลลัพธ์หลังจากที่หนาได้ทดลองใช้อย่างต่อเนื่องครบ เจ็ด วันแล้วนะคะ วันที่หนึ่งนะคะ ตื่นมาเนี่ยหนารู้สึกได้เลยว่าผิวมีความอิ่มฟูชุ่มชื้นขึ้นในข้ามคืนเลยนะคะ ผิวเนี่ยรู้สึกว่าเปล่งปลั่งสดใสมากขึ้นนะคะ หลังจากใช้วันที่สามนะคะ ก็รู้สึกได้เลยว่าผิวอะชุ่มชื้น แล้วก็ผิวเรียบเนียน ผิวมีความละเอียดมากขึ้น ผิวมีความฉ่ำโกลมากขึ้นนะคะ ผิววัย สี่สิบ บวกอย่างเราเนี่ยนะคะ จะมีปัญหาคือผิวขาดน้ำ ผิวไม่สดใส แล้วก็แต่งหน้าเนี่ยไม่ติดนะคะ แต่หลังจากที่ใช้สองตัวนี้คู่กัน วันที่สอง วันที่สามเนี่ย เรารู้สึกได้เลยว่าผิวหน้าสดใสขึ้น แต่งหน้าเนี่ยติดดีนะคะ แล้วก็ผิวอะดูสวยขึ้น ผิวมีความเรียบละเอียดมากขึ้นนะคะ แล้วก็แต่งหน้าแล้วดูสวยขึ้นด้วยนะคะ หลังจากใช้ต่อเนื่องครบ เจ็ด วันแล้วนะคะ รู้สึกได้เลยว่าผิวเนี่ยมีความชุ่มชื้นขึ้นนะคะ แล้วก็ริ้วรอยดูตื้นขึ้น รูขุมขนดูกระชับนะคะ รูขุมขนเล็กลง ผิวมีความยืดหยุ่นมากขึ้น จุดด่างดำดูจางลงเล็กน้อย แล้วก็ผิวเนี่ยเปล่งปลั่งสดใส ฉ่ำโกลดีมากเลยค่ะ ใช้แล้วตอบโจทย์ผิววัย สี่สิบ บวกอย่างเรามากๆเลยนะคะ เรารู้สึกว่าเขาเนี่ยช่วยปลุกผิวให้ผิวอะเปล่งปลั่งสดใส แล้วก็ลดเลือนริ้วรอยได้แบบเร่งด่วนได้จริงๆค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าประทับใจมากๆค่ะ ทั้งสองตัวนี้นะคะ เขามาในราคาแค่หลักร้อยเท่านั้นนะคะ ซึ่งหนาคิดว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะ ถ้าเทียบกับคุณภาพของเขาเนี่ยนะคะ เราว่าคุณภาพเนี่ยเทียบเท่ากับเคาน์เตอร์แบรนด์ได้เลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ เข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ในเพจของ Skinsista นะคะ แล้วก็เขามีขายในวัตสันทุกสาขานะคะ แล้วก็สั่งซื้อได้ใน Lazada Shopee นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่รายละเอียดช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ใน description box ข้างล่างนะคะ ก็เป็นวิดีโอที่เรามาแชร์ผลิตภัณฑ์ที่เราได้ทดลองใช้และเราชอบนะคะ ก็เลยอยากจะมาแชร์ข้อมูลให้เพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆคนไหนชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย